ของชายหนุ่มคนนี้ค่ะ นักร้องหนุ่มสายเลือดไทยค่ะ น้องนายกรชิตค่ะ หรือว่าน้องนาย แห่งวง INTO1 นั่นเอง คนนี้นะคะบอกเลยว่าเพิ่งจะ comeback นะคะ เพลงใหม่มาหมาดๆพร้อมกับเพื่อนๆในวงจ้า แล้วก็เพิ่งจะอวดลุคแบบความหล่อนะคะทุกคนค่ะราวกับเทพบุตรในนิตยสารพอชยังมาหมาดๆเป็นฉบับของเดือนสิงหาคมของทางจีนนะคะ งานนี้ทำเอาโอ้โห เงินในกระเป๋าของหลาย ๆ คนค่ะ สั่นแน่นอน
เออ
เพราะว่าอยากจับจองนิตยสารเล่มนี้กันนะคะ แต่ทุกคนค่ะแค่นั้นยังไม่พอหรอกสำหรับน้องนาย เพราะว่าความปังของน้องค่ะ ไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเลยนะจ๊ะ เมื่อมีภาพจากกองถ่ายทำซีรีส์ของจีนเรื่องหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะ InsectDetective2 ค่ะ เป็นแนวแบบสืบสวนสอบสวนนะคะ ทุกคนค่ะ เขาก็มีการเหมือนลงภาพปล่อยภาพกันออกมาค่ะ
อืม
แล้วก็แววมาว่าน้องนายเนี่ยรับบทเป็นคุณตำรวจสุดหล่อ
เออหล่อจริง
หล่อแน่นอนบทดีบทเข้ากับน้อง
แน่นอน
นะคะ เชื่อเลยว่าใครที่เห็นเนี่ยต้องอยากโดนจับแหละนะคะ <laughs> พวกเราก็เช่นกันมาเลยจ้ะ
นี่ไงชุดตำรวจเนี่ยมี
นี
ที่ห้อยคอด้ว่ย
หล่อมาก ทุกคนอยากให้เห็นเป็นยังไง
หล่อจริง
นะคะ บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ยังมีทั้งคุณบี้ทศภาแล้วก็มีน้องเนเน่ด้วยที่มาร่วมงานกัน
ค่ะ
ก็ถือเป็นการรวมตัวของแบบสายเลือดไทย
ใช่
เราก็จะได้เห็นกันนะคะสำหรับนักแสดงนะที่ไปร่วมกันโชว์ฝีมือนะ ให้คนอื่นได้เห็นว่าโอ้โหนักแสดงไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริง
อืม
ๆนะคะ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องแรกนะทุกคนค่ะของน้องนาย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกเราต้องให้กำลังใจน้องกันแบบเยอะแยะมากมายเลยนะ เพราะว่านี่ถือเป็นก้าวแรก
อืม
ในเรื่องของการแสดงของน้องในฐานะนักแสดง เดี๋ยวเราก็ต้องมารอติดตามกันนะคะ เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเพิ่งจะปิดกล้องไปเมื่อวันก่อนค่ะทุกคนค่ะหลังจากที่เขาซุ่มถ่ายทำกันมานาน
อืม
ซุ่มจริงๆนะ เพราะว่าเราไม่เคยรู้ข่าวมาก่อนเลย
อืม
จนกระทั่งปิดกล้องถึงได้เห็นกัน
ใช่
นะคะอ่ะเอาเป็นว่าจะ on air วันไหน เมื่อไรอะไรยังไง เดี๋ยวรอประกาศอีกทีส่วน